ฮักเฮา สุขนี้ที่บ้านเรา
ที่ศรีสะเกษที่ฉีดวัคซีน
ศรีสะเกษหรืออำเภอ
ที่อำเภอที่ฉีดวัคซีน
อ๋อวัคซีนนอกกี่
ไฟเซอร์ ไฟเซอร์
ไฟเซอร์ อ๋อก็ได้เจนเลยกี่
เพื่อนนั่นนะคุณครูแล้วก็คุณครู อีกห้องนึงแล้วก็เพื่อนอีกห้องนึง แล้วก็ผู้ปกครองแล้วก็ผู้ปกครองก็ได้ก็ ผู้ปกครองของเพื่อนนะบางคนโจบางคนก็พโจ
นั่นปอนายจะฉีดเนี่ยกี่
ป.2
เอามาที่ป.2บ่ เนี่ยอ่านเบิ้งเรากี่ อ่านเบิ้ง
อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
เฮ็ดยังไงเนี่ย
ตะโกยวงตะโกจำคิวก็ค่อยๆเลื่อนทีแบบผู้ใหญ่เฮ้ยแบบก็นอนเลย
ขอบคุณพี่นะ
ก็ยังไม่ต้องเขียนอะไรเลยเดี๋ยวพอถึงปุ๊บเขาก็จะหยิบใบที่เราแนบมาหนึ่งพร้อม เขาก็จะวัดน้ำหนักส่วนสูงวัดไข้จ้ะ ต้องเด็กนั่งรอเนาะ
เข้าฉีดยาไปแล้วนะครับ เลยนะครับ
เอกสารไปต่อคิว
นั่งรออยู่ตรงนี้ต่อได้หรอ
เด็กชายเสื้อเหลืองลูกมานี่ ครับชื่ออะไรลูก โอ้ยไปต่อ แอลกอฮอล์นะคะ นิ่งๆนะคะ เก่งมากเลย
ก็เป็นรอยจำ
เอาความสำเร็จ ครับมาลูกไปรอรับ
แล้วก็เราตัว อาการจะนะ การยังการที่ จะทำไปคือ
มากี่คน
มาหนึ่งชีวิตพาแต่หลานมาแต่ว่าคนอื่นๆเขามารถโรงเรียนนู้น ข้างหลังนู้นมาแล้ว ไม่อยากรอไงผมอยากจำไปนู่นนะ
มา ก่อนครับ
โอเคแหละเข้ามาแต่ผู้ปกครองมาอีกก็ดีนะใครมาก่อนก็ไปเลย เราก็เตรียมเอกสารที่โรงเรียนให้จบแล้วก็ส่งให้เขาให้เรียน
เป็นไง เกิดนานาเลย
ชิว
ฮะ เลอะเต้เบิ้ง
ชิวๆคือไล่บอก
เลอะเต้เบิ้งเลอะเต้เบิ้ง เลอะเต้เบิ้ง
รอน้ำมาก็รอไปเตะแล้วน้ำมาไปมาน้องอีมันมาก็นอนจำนไปเอาเพื่อนมาจำ
บ้านน้องใหญ่
บ้านน้องใหญ่
ไกลบ้านกลาง ทางที่ตกบ้านกลาง
บ้านกลาง
เรียนออก บ้านกลาง
บ้านน้องใหญ่
กาวภูฟ้า
อ๋อบ้านน้องใหญ่ทั้งที่ ตอนนั้นบ้าน น้องใหญ่ก็เดี๋ยวมาฉีดมื้อนี้ นั่นแหละใครคือพามาฉีดมื้อนี้
หลานไปคุณยายบอกไปเอารถ
อ๋อคนนัดบ่หรือว่ามาฉีดซื่อๆ
เข็มสอง
เข็มสองเหรอครับผม
77
77ครับผมไปยังดอกฉีดแล้วเข็มหนึ่ง
เหนื่อย
เป็นยังไงในอาการเข็มแรก
ไข้ท้อง
ไข้ท้อง
เป็นอาทิตย์เก่า
ไม่
ปวดกระปวดไข้ไข้
ต้นเข็มแรกป่ะ
เข็มแรก
อ๋อ
เข็มสอง
เอาไปยังดอกฉีดไว้ดีแล้วล่ะ ยายอายุ77ปีเนาะ77ปีหน้าก็78ตัวเด้อ ซื้อเลขถึงปะ
ไม่เคยเล่นสักที
บ่ซื้อแต่ลอตเตอรี่
บ่หูภาษา
ซื้อแต่ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่5 ใบมาถูกจักที
อ๋อบ่ซื้อเลขซื้อแต่ลอตเตอรี่ ถ้าย้ายถือก็ให้ผมน้องแน่เด้อ รางวัลที่หนึ่งผมขอใบเดียวพ่อ
ผู้ใจ
ผมอยู่ KONKUAY PHOKRASANG โอ้ซื้อดอกหยอกเห็นได้ยายเด้อเอาถาต่อไป
ข้างหน้าใครว่างขยับขึ้นมานั่งข้างหน้าให้เต็มแล้ว ลุกขึ้นมานั่งข้างหน้าให้เต็ม เดี๋ยวนั่งพักสักครู่นะ ฉีดแล้วมีอาการผิดปกติอะไรยกมือแจ้งได้เลยบอกได้เลยนะถ้ามีอาการผิดปกติอะไรนะ ลองนั่งพักสังเกตอาการตัวเองดูก่อนนะ เดี๋ยวรอใบนัด ถ้ากลับไปบ้านแล้วมีอาการผิดปกติก็บอกคุณพ่อคุณแม่ได้นะอาการที่รุนแรงเช่นอะไร มีผื่นขึ้นเต็มตัวคันทั่วตัวเลยหรือว่าไข้สูงตัวร้อนมากหรือว่าปวดหัวมาก มีอ้วกมีท้องเสีย เนาะมีอ้วกมีท้องเสียมากกว่า5 ครั้ง เนาะรู้สึกหายใจ หายใจผิดปกติหายใจไม่อิ่ม เนาะแน่นหน้าอกเนี้ยนะถ้าแบบผิดปกติบอกคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะ แต่ถ้าแบบ รู้สึกปวดตรงแขนอันนี้คือ ไม่เป็นไรนะมันจะปวดได้อยู่แล้วเพราะว่าเราโดนเข็มจิ้มลงไปมันก็จะปวดบริเวณที่ฉีดเนาะ อีกสัก 2-3 วันเดี๋ยวก็ดีขึ้นนอนพักเนาะ มีไข้ต่ำๆมีตัวรุมๆก็กินยาลดไข้เนาะเดี๋ยวก็หายนะ เด็กชายเนติกรพวงมะลิ เด็กชายปวรรุตแก้วรักษาปวรุต เด็กชายณัฐนันท์จันทภู
โอเคไปแล้วคุณแค่นะขอบคุณครับไปใกล้ๆเดินไปซีไปต่อแถวพี่เขาเชิญถึงของลูกแล้ว ครับลูกเร็วครับ
ในบัตรประชาชนนะ
ประชาชนเรื่องเบื่อ เรื่องเบื่อ นี่ไง
ประเทศ
อ่ะเบื่อ
อันนั้นลองเช็คเบิ่งชิมหัวไกลยังน้องนี่
ไกล
อ่านเบิ่งยังอ่านเช็คเบิ่งชิมหัวอ๋อ
ตัวไม่ใช่รักษาไกล
คิดอันนี้คิดร้อยที่
ฮะเลย
เด็กหญิงคิดอะไรคิดอะไร
ใช่
บอกโอเค
อ่ะเบื่อ
เราไม่ต้อง มาฉีด
น้องชอบแพรแล้วก็น้องว่าย
โอ้ อ๋อฟาในตู้นะในเรือนะในแพนะ
แล้วก็น้องแอร์แล้วก็น้องก็แอร์ อันนั้นที่
สำลันนะ
ว่าย
อ๋อ อันนั้นที่เสือวะบ่เสือ มื้อนี้หลังจากที่ได้มาพาหลานมาฉีด วัคซีนมาจมูกเนาะ เซอร์เซอร์ ไอเออ
ไฟเซอร์
ไฟเซอร์ หลังจากที่มาฉีดไฟเซอร์เข็มแรก ของเด็กน้อยนักเรียนนะครับซึ่งก็มีเด็กน้อยนักเรียนมาจากหลายโรงเรียนที่มาฉีดน้ำกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วตามที่ หลานได้บอกนะครับว่าเป็นอาการอย่างไรคนว่าบ่มีหยังเลย มีอาการหยังเลยม่วนเพิ่นแล้วเดี๋ยวนะอ่านเบิ่งพิมพ์ลองสิ
ศาลเจ้าหลักเมืองเจ้าพ่อ หลวง เจ้าพ่อหลวงหาร นี่หมอ
บอกให้ละแก อันนั้นจะได้จะย่องอันนั้นไอเปียบเบื่อ
อันนั้นก็เลยแก
อันนั้นไอเปียบเบื่ออันนั้นจะได้จะย่องกี้อันนั้นไปแอด้วยไปแออันนั้น อันนั้นเบื่อจะนังจำ
อันนั้นมุนตาบีบีเอ็ม
บ่
ตัว บ่
อันนั้นถึงจ้านึงสู้นึงสู้นึงแม่นึงเอง แต่แม่เลยไป จิ๊บจิ๊บเอ้า
ตัวไหน แม่ฉีดวัคซีนมาแล้วเข็มแรกไม่เจ็บอะไรเลยไม่ร้องไห้ไม่เป็นไรเลย
กินแล้ว กินอย่างเดียวเลยเพื่อนเขาฉีดเขากลับมาแล้วบอก
ฮะ
ฉีดกลับมาแล้วบอก
อืม
คืออะไรอ่ะ
มาก่อนเพื่อนหนูขับรถกระบะมา
เอาบ่ซ้อนท้ายเจ้าอันเนาะที่
เพื่อนได้มาเพื่อนได้ฉีดที่หลัง
อ๋อ กินยาพาราดักไว้ยัง
ไม่ดักไม่ดึกอะไรหรอก หมอไม่ได้ให้อะไรเลย หมอให้จะใบอันนั้นแอบใบน้อยอันนั้นแม่บึก
กินอ่ะกินเสร็จแล้วกลับบ้านไปกินยาพาราเลยเด้อ
แล้วก็ ที่เขา ให้คำแนะนำ
ตังเจ้า40เนาะ40ตูลขนมขนมฮะนะอ่านจะมือขนมไหมมึง จะมือขนมหน่อยนี่เคล โค
เค
เค เคลบโลน
ใบเตย
ฮะ เคลบนะ เคลบโล เคลบโลน
จ้าสปอนเซอร์หน่อย
น่าจิ้มแล้วนี่ แมว
เดือ
ฮะ แมว
นี่หลักเกิดสปอนเซอร์หลักเกิดสปอนทอด
มันทอดบ่ อ๋อมันทอดบ่ อันเราเกิดมันทอดนะ อันเราเกิดตังว่า40 บาท ตูล ไอ้ฝอยทองใบเตยนุ29 บาททอดจากชนิดตอนแรก
ตอนแรก คานโจ11 บาท คานโจ11 บาทแล้วก็ ตลุงขนมจี10เดือนขนมแร่
ตัว
20 บาทแล้วก็ไอ้เหลือมุย
บ่อันนั้นตัวเงิน7ตัวบ่ อันนี้พวกเรานี่ 11 โมง
เพลงเด้อ
เยี่ยมได้เลย โตตุกโตตุกเนอันนอจีฉีดวัคซีนโจอาจีนนะอาจีนะอาจีบานะอาเบลอาจีวัคซีนโจจีนะอาเบล โยโย
เพลงอื่น
ไอโยไอโย โย
เลือกเพลงอื่นนิด
ก็บืน ไงอันจี คุณหารเจ้าจีฉีดวัคซีน จีนะอาเบล จีแล้วก็ฉีดจีเปาะเตออันเนาอันก็ใจนอยามนอยามก็ยามเจือง อดุกบืนกันมาจับ เปาะจีจือเลย
My brother, a great man, a great leader, a great father, a great teacher, and a great friend. Crippin' and Bloods making records, and y'all really love each other. Y'all bonded with each other. Y'all pulling up together.